สวัสดีค่ะ อาจารย์ดุจตะวันกันไทราชนะคะ หรือจะเรียกว่าอาจารย์แก้มก็ได้ค่ะ แก้มเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการนะคะ ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาพบกับทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เรามาเจอกันนะคะ เป็นโครงการวิจัยนะคะ หลักสูตรการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาบุคลากร ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารไทยนะคะ เป็นโครงการวิจัยชื่อว่าโครงการการพัฒนาทุนมนุษย์นะคะ Gastronomy Tourism Manpower นะคะ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารไทยของชุมชนในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลตะวันออกนะคะ ซึ่งก็จะคือเป็นจังหวัดระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะเราก็ได้รับทุนนะคะ จากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะ หรือว่าบพข.ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อการสื่อความหมายทางการท่องเที่ยวนะคะ การสื่อความหมายทางการท่องเที่ยวคืออะไรคะ หลาย ๆ ท่านลองนึกภาพนะคะว่าเวลาเราจะสื่อความหมายทางท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องทำยังไงหรือว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะ ระหว่างที่นึกภาพนะคะ แก้มจะให้ดูรูปก่อนนะคะ เห็นภาพสองภาพนี้ใช่ไหมคะ เราทราบไหมคะว่าสถานที่นี้มันคืออะไรนะคะ หลาย ๆ ท่านก็จะทราบแล้วนะคะ เราทราบได้จากอะไร เราทราบได้จากป้ายค่ะ ป้ายที่เขียนเอาไว้อยู่ใช่ไหมคะ ก็คือภาพทางซ้ายมือเราจะเขียนเห็นป้ายเขียนว่าวัดภูมินทร์นะคะ ส่วนภาพทางขวามือเราก็จะเห็นป้ายเขียนว่าหาดแม่รำพึง นะคะ เราทราบได้เพราะว่ามันมีป้ายบอกนะคะ เพราะฉะนั้นป้ายอะค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในการสื่อความหมายให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเที่ยวทราบว่าสถานที่นี้คืออะไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าป้ายทั้งสองอันนี้มันมีการตกแต่งที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นทางซ้ายมือเนี่ยป้ายวัดนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาพยายามที่จะทำลวดลายค่ะ ให้มันสอดคล้องกับสถานที่นะคะ เช่นใช้สีที่ดูเหมือนกับหลังคาวัดนะคะ หลังคาโบสถ์นะคะ แล้วก็ใช้ลวดลายที่ดูมีความเป็นภาคเหนือ ในขณะที่ภาพทางด้านขวามือนะคะ ป้ายของเขาเนี่ยก็จะดูเหมาะกับทะเลนะคะ ก็คือใช้ไม้นะคะ แล้วก็มีการปักลงไปในดินธรรมดา นะคะ ถัดมานะคะ ภาพนี้ก็คือภาพที่นั่งนะคะ แก้มเอา2รูปนี้มาให้ดูก็คือมันเป็นที่นั่งทั้งคู่นะคะ แต่ว่าภาพทางขวามือเนี่ยเป็นที่นั่งที่เยอะมากเห็นไหมคะ มีโซฟาสีแดงนะคะ bean bag นะคะ ถ้าใครเห็นภาพนี้หรือมาเที่ยวที่สถานที่นี้เนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยจากการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ของเจ้าของสถานที่ค่ะว่า เราสามารถนั่งได้นานๆเราสามารถนั่งและสั่งอาหารนะคะแล้วก็ดูวิวทะเลไปได้นะคะในขณะเดียวกันถ้าเราไปเที่ยวสถานที่ทางด้านซ้ายก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ใช่ไหมคะเราก็จะสามารถนั่งที่เก้าอี้ข้างหน้าได้เหมือนที่พี่ในรูปนั่งนะคะแล้วเก้าอี้เนี่ยก็มีสีสันนะคะแล้วก็มีลักษณะที่สอดคล้องกับตัวอาคารนะคะที่แก้มเอารูปนี้มาก็เพื่อที่จะบอกว่าการสื่อความหมายนะคะนอกจากจะเป็นป้ายบอกแล้วง่ายๆเนี่ยเราสามารถสื่อความหมายได้จากการจัดสถานที่ค่ะให้มันดูเข้ากันกับสถานที่แล้วก็เป็นการสื่อบอกกับนักท่องเที่ยวว่าคุณสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยนะคุณดูวิวได้เลยสั่งอะไรเลยนั่งได้ตามสบายนอนก็ได้นะคะหรือคุณนั่งตรงนี้ได้เลยคุณถ่ายรูปได้เลยนะคะ รูปนี้ก็เช่นกันอันนี้เป็นหมวดอาหารนะคะการจัดโต๊ะอาหารนะคะหรือว่าการจัดบรรยากาศร้านก็เป็น องค์ประกอบหนึ่งของการสื่อความหมายเช่นกันนะคะเราสามารถจัดถ้วยกาแฟนะคะหรือว่าจัดจานให้น่ารับประทานเพื่อเป็นการสื่อให้นักท่องเที่ยวรู้ว่ามาที่เนี่ย เราได้ถ่ายรูปด้วยนะแล้วก็ได้ทานขนมอร่อยๆด้วย นะคะเพราะฉะนั้นการสื่อความหมายคืออะไรคะมันก็จะมีความหมายค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ค่ะก็คือการแสดงออกนะคะด้วยอะไรก็ตามนะคะเพื่อให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจนะคะจะด้วยวิธีต่างๆตามแต่ผู้สื่อสารจะต้องการเลยนะคะโดยสิ่งที่เราคำนึงก็คือต้องคำนึงถึงผู้รับสารค่ะว่าเขาเนี่ยเหมาะสมกับวิธีที่ต้องการสื่อสารแบบไหน นะคะอันนี้ก็คือความหมายของการสื่อสาร ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสื่อความหมายเนี่ยความหมายง่ายๆเลยนะคะก็คือการแสดงออกค่ะเพื่อให้เราบรรลุสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะจะทำด้วยวิธีอะไรก็ได้นะคะวิธีต่างๆแล้วแต่เราเนี่ยค่ะที่เป็นผู้สื่อสารจะต้องการนะคะแต่ว่าเราจะต้องคำนึงด้วยค่ะว่าผู้รับสารนะคะเขาเหมาะสมนะคะหรือสามารถรับวิธีสื่อสารแบบไหนได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะมีองค์ประกอบในการสื่อสารหรือว่าองค์ประกอบในการสื่อความหมายอยู่นะคะก็คือแน่นอนจะต้องมีตัวเรานะคะซึ่งเป็นผู้ส่งสารใช่ไหมคะสมมติเราอยู่ซ้ายมือเป็นผู้ส่งสารเราต้องส่งสารไปให้ผู้รับสารนะคะผู้ส่งสารส่งสารไปให้ผู้รับสารโดยอะไรคะโดยมีเป้าหมายค่ะเป้าหมายที่เราต้องการสื่อนะคะและเป้าหมายที่เราต้องการสื่อเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีการนะคะเป็นวิธีการที่เราเนี่ยคิดว่ามันเหมาะสมกับผู้ที่รับสารของเรานะคะอันนี้ก็คือเส้นทางนะคะในการสื่อสารหรือว่าเส้นทางในการสื่อความหมายนะคะซึ่งถ้าเราดูจากใน PowerPoint นะคะสีชมพูด้านล่างคือการย้อนกลับค่ะการย้อนกลับภาษาอังกฤษก็คือ feedback นะคะหลายๆท่านก็คงจะรู้จักคำว่า feedback ก็คือเวลาเราคอมเมนต์นะคะหรือเรามีปฏิกิริยาตอบสนองกลับนะคะการย้อนกลับเนี่ยก็ใช้ได้กับการสื่อสารก็คือเมื่อผู้ส่งสารนะคะส่งสารไปที่ผู้รับสารแล้วเนี่ยผู้รับสารก็สามารถจะมีคอมเมนต์นะคะมีความเห็นหรือว่ามีไอเดียย้อนกลับมาได้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือเส้นทางของการสื่อความหมายนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็คือเป็นประเภทของการสื่อความหมายนะคะก่อนอื่นที่เราจะผ่านไปถึงประเภทของการสื่อความหมายหรือว่ารูปแบบในการสื่อความหมายนะคะก็อยากให้ดูภาพนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเราเดินทางนะคะขึ้นรถไฟฟ้านะคะเราก็จะเห็นภาพซ้ายมือเห็นไหมคะเป็นคนใส่หน้ากากนะคะเราเห็นคนใส่หน้ากากเรารู้เลยต้องเกี่ยวข้องกับโควิดแน่นอนโควิด -19 แน่นอนนะคะแล้วเขาก็จะมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้สวมหน้ากากอนามัยเห็นไหมคะก่อนเข้าระบบ BTS นะคะคือป้ายนี้จะติดอยู่ที่รถไฟฟ้า BTS แล้วก็ใช้สีแดงนะคะอันนี้ค่ะคือการใช้วัจนภาษา นะคะแก้มก็เลยกำลังจะบอกทุกๆท่านนะคะว่าการสื่อความหมายมี2ประเภทนะคะ1คือวัจนภาษาวัจนภาษาคืออะไรคือการสื่อสารโดยที่เราใช้ภาษาค่ะเหมือนอย่างแก้มกำลังคุยกับทุกๆท่านอยู่นะคะอันนี้แก้มใช้วัจนภาษาสื่อสารด้วยการพูด นะคะหรือเราสื่อสารด้วยการเขียนก็ได้ค่ะใช้ภาษาเนี่ยพูดออกมาก็ได้หรือใช้ภาษาเขียนออกมาก็ได้ดังเช่นป้ายที่เราเห็น3ป้ายนี้นะคะอย่างป้ายตรงกลางเนี่ยค่ะใครเห็นก็รู้เลยเราต้องหยุดแน่นอน stop ใช่ไหมคะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หยุดก่อนระวังมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอันตรายหรือเปล่านะคะและเช่นเดียวกันกับภาพป้ายสีเหลืองขวามืออันตรายนะคะแล้วก็มีรูปคนแล้วก็ เป็นวงกลมสีแดงแล้วก็กากบาทไว้ นะคะอันนี้คือการสื่อสารโดยวัจนภาษานะคะถัดไปมีวัจนะแล้วแน่นอนก็จะต้องมีอวัจนภาษาอวัจนภาษาก็จะตรงข้ามกับวัจนภาษาเลยค่ะก็คือการสื่อสารโดยใช้กริยาท่าทางนะคะเราจะไม่พูดนะคะเราจะใช้ท่าทางออกไปเช่นรูปแรกนะคะที่เราเห็นแล้วเราทราบเลยนะคะว่าสองคนนี้เขารักกันใช่ไหมคะรักกันจากอะไรจากรอยยิ้มนะคะรอยยิ้มของเขาจากการจับมือกุมมือกันของเขาเรารู้เลยว่าเขาสองคนนี้เพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาแน่นอนนะคะหรือภาพกลางนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นเด็กปิดหูอย่างนี้เต็มตัวเลยค่ะจะต้องงอแงเด็กจะต้องร้องไห้แน่นอนเราต้องมีเรื่องนะคะต้องมีเรื่องคุยกับน้องเขานะคะหรือถ้าเป็นภาพขวามือค่ะเราก็จะเห็นว่าพี่ผู้หญิงนะคะเขาก็ยกมือขึ้นมาใช่ไหมคะส่วนพี่ผู้ชายก็ยกมือไหว้นะคะเราจะสื่อภาพนี้ได้อย่างไร ลองนึกกันดูนะคะซึ่งการสื่อสารโดยใช้ท่าทางเนี่ยค่ะหรือที่เรียกว่าอวัจนภาษาเนี่ยบางคนนะคะก็จะมีการใช้ท่าทางที่เป็นเฉพาะของตัวเองนะคะเช่นเราอาจจะรู้กันกับเพื่อนค่ะว่าถ้าเราทำท่าแบบยักคิ้วแบบนี้คือเรากำลังจะนินทาเพื่อนละนะคะหรือว่าในบางประเทศนะคะการทำเครื่องหมายบางอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายไม่เหมือนกับอีกบางประเทศนะคะอย่างเช่นสมมุติบ้านเราทำอย่างนี้อย่างนี้คืออะไรคะอย่างนี้คือโอเคใช่ไหมคะบางประเทศอย่างนี้คือเป็นคำด่านะคะหยาบคายใส่เราก็จะต้องดูด้วยค่ะว่าเรากำลังสื่อสารกับใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แกมบอกตอนต้นนะคะว่าเครื่องมือนะคะหรือว่าวิธีการในการสื่อสารเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะเราไม่รู้เราต้องดูอะค่ะว่าคนที่เราจะพูดด้วยเนี่ยเป็นใครชาติอะไรอายุเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นมีวัจนภาษาและอวัจนภาษานะคะหรือ อันนี้นะคะคือที่บอกเมื่อกี้วจนภาษาและอวจนภาษานะคะ คราวนี้ถ้าเราจะแบ่งอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็สามารถแบ่งได้เหมือนกันนะคะ แบ่งได้อีกแบบหนึ่งก็คือการสื่อสารทางเดียวนะคะ การสื่อความหมายหรือการสื่อสารทางเดียว สื่อความหมายทางเดียวคืออะไร เหมือนที่เราฟังแก้มอยู่เนี่ยค่ะ สื่อทางเดียวเพราะว่าแก้มพูดให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลย้อนกลับนะคะ หรือว่าเราฟังข่าวฟังวิทยุตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ สื่อสารทางเดียวไม่มีข้อมูลย้อนกลับ คนพูดเนี่ยไม่มีโอกาสรู้ได้ว่าคนฟังเนี่ยรู้สึกอย่างไร เข้าใจที่เราต้องการสื่อสารหรือเปล่านะคะ หรือการสื่อสารแบบที่ 2 ก็คือสื่อ 2 ทางนะคะ2ทางก็คือตรงข้ามกับเมื่อกี้เราไม่รู้ข้อมูลย้อนกลับใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่2เนี่ยเราจะรู้ข้อมูลย้อนกลับได้เลยนะคะ อย่างเช่น ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงแบบที่เราต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะ work from home อะไรเงี้ย เวลาสอนหนังสือก็ต้องสอนผ่านโปรแกรมZoom บ้าง Microsoft Teams บ้าง อันนี้คือการสื่อความหมาย2ทางค่ะ เพราะว่าเวลาแก้มสอนนักศึกษา นักศึกษาก็สามารถกดปุ่มตอบกลับมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะแบ่งมันอย่างไรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสื่อความหมาย2ทางเราก็จะได้รับ feedback ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคำสำคัญนะคะ ก็เลยเอามาขึ้นสไลด์อีกครั้งหนึ่งว่า feedback เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานสายการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่านักท่องเที่ยวนะคะ หรือคนที่มาเที่ยวเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปปรับปรุง แล้วก็ให้เขาเนี่ยประทับใจอยากจะมาอีกนะคะ คราวนี้ค่ะ เวลาเราจะสื่อสารนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเราจะต้องเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมนะคะ เหมาะสมกับอะไร เหมาะสมกับผู้ฟังค่ะ ผู้ฟังเป็นคนวัยไหน ผู้ฟังเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้ฟังเป็นคนไทย เป็นฝรั่งหรือเป็นใครนะคะ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยก็มีมากมายเลยนะคะ แก้มก็จะยกตัวอย่างมาจริง ๆ แล้วอาจจะมีเครื่องมือที่มากกว่านี้นะคะ ถ้าใครนึกออกเนี่ยก็ มี feedback กลับมาก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะ feedback ทางไหนอาจจะมีคอมเมนต์ตอนหลังก็ได้นะคะ เครื่องมือที่เราใช้ในการสื่อความหมายมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคลาสสิกที่สุดเลยค่ะ จดหมายนะคะ จดหมายก็เขียนไปเลยค่ะ เวลาเราจะเขียนจดหมายหาใคร หรือว่าช่วงนี้ทุกคนยังได้แบบค่าบิลค่าโทรศัพท์อยู่ไหมคะ เราน่าจะยังได้บิลค่าโทรศัพท์หรือบิลค่าน้ำอันนี้ก็คือเป็นจดหมายนะคะ แจ้งเรา ซึ่งมันเป็นจดหมายที่สื่อสารทางเดียวถูกไหมคะ เพราะว่าเขาแค่แจ้งเราว่าเราติดค่าน้ำค่าไฟหรือค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ เราไม่จำเป็นต้องตอบเขาก็ได้ เราตอบเขาเป็นเงินก็พอนะคะ สองก็คือป้ายนะคะ หรือว่าพวกบิลบอร์ดต่างๆ ก็เป็นเครื่องมือที่ดีในการสื่อความหมาย โดยเฉพาะถ้าเป็นการท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะดีเลยนะคะ แต่ว่าข้อแตกต่างก็แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นป้ายเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กหน่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นบิลบอร์ดเนี่ยก็จะใหญ่โตนะคะ คนก็จะมองเห็นจากที่ไกลๆ แต่ว่าพอมองเห็นจากที่ไกลๆเนี่ยคุณก็ต้องทำตัวอักษรให้มันอ่านง่ายให้มันเห็นชัด แล้วก็รายละเอียดไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะคนก็จะไม่มีเวลาอ่านนะคะ ตามแบบป้ายทางด่วนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถัดมานะคะก็คือโทรศัพท์นะคะ โทรหาเลย โทรศัพท์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เราใช้สื่อความหมายยังไงคะลองวิเคราะห์กันให้เวลา 1 วินาทีเฉลยเลย <laughs> เฉลยเลยแล้วกันนะคะ โทรศัพท์เนี่ยก็คือใช้เวลาเราต้องการจะบอกเขาเร็วๆ สื่อความหมายเร็วๆค่ะ โทรไปเลย ขอโทษนะคะ คุณดุตวันช่วยจ่ายค่าโทรศัพท์ด้วยค่ะ 6 เดือนแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือต้องการคำตอบเดี๋ยวนั้นเร็วๆนะคะ ก็จะใช้โทรศัพท์ หรือเราใช้แจ้งข่าวด่วนๆเลยค่ะ แบบสมมติมีนักท่องเที่ยวพักในโรงแรมอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันนี้ น้ำทะเลขึ้นห้ามแบบว่าลงเล่นน้ำเราต้องรีบโทรบอกนักท่องเที่ยวเราก็จะใช้โทรศัพท์ว่าวันนี้เล่นน้ำไม่ได้นะคะนึกออกไหมคะเราจะใช้จดหมายไม่ได้มันช้านะคะ โทรศัพท์ก็คือข้อดีคือมันเร็วนะคะ เสร็จนะคะข้อต่อไปก็คือผ่านสื่อนะคะ ซึ่งก็จะมีสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์นะคะ หรือสื่ออื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกๆท่านนึกออกก็ลองเพิ่มเติมกันมานะคะ วิทยุโทรทัศน์ก็เช่นฟังวิทยุตอนเช้า ฟังข่าวตอนเช้านะคะ ส่วนเครื่องมือถัดไปเนี่ยเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยตอนนี้เราก็เข้าสู่ยุคดิจิทัลกันแล้วนะคะ ก็คือใช้ สื่อดิจิทัลในการสื่อความหมายนะคะ ซึ่งแก้มก็วงเล็บเอาไว้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เท่าที่นึกออกแต่เชื่อว่ามันมีมากกว่านี้แน่นอนนะคะเห็นล่าสุดมีอะไร Clubhouse ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าใครเข้าไปจอยกันหรือยังนะคะ ถ้าเข้าไปจอยก็ลองหานะคะ ดุตวันนะคะเผื่อเจอแล้วเผื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ สื่อดิจิตอลก็จะมีพวกอีเมล Facebook Instagram นะคะ คนที่ใช้สื่อดิจิตอลเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนแบบไหนคะ แน่นอนก็จะมีวัยรุ่นใช่ไหมคะ มี ผู้ใหญ่ก็ใช้นะ แต่ผู้ใหญ่จะใช้ LINE นะคะ เราก็ต้องมานั่งดูอีกว่าโอเค ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเล่น Twitter นะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปค่ะชอบถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ ส่วนใหญ่เขาจะเล่น Instagram นะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยชอบรีวิวนะคะ ชอบรีวิวของนู่นนี่นั่น เขาก็จะใช้ 2 อย่างคือ YouTube กับ Facebook ถูกไหมคะ แล้วก็ถ้าใครสมมุติคุณพ่อคุณแม่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเล่น LINE ก็จะใช้ LINE สวัสดีกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราทราบค่ะว่า ถ้าเราจะสื่อความหมายกับคนสูงอายุ เราน่าจะใช้ LINE คุยกับเขานะคะ ถ้าเราจะใช้สื่อดิจิตอลนะคะ ถัดไปค่ะก็คือสื่อที่เราผลิตเอง สื่อที่เราผลิตเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เช่น ตุ๊กตาแมสคอต สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราอยากให้คนเข้ามาเที่ยวเรามีสื่ออะไรที่จะผลิตเอง แล้วก็ทำไอคอนขึ้นมาทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตุ๊กตาขึ้นมาทำตัวที่เป็นตัวแทนของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราก็เผยแพร่มันเข้าไปในสื่อด้านบนข้างต้นทั้งหมดเนี่ยค่ะ เช่นเราก็เอาใส่ใน Facebook ของเราใส่ในหน้าจดหมายของเรา หรือว่าเอาตุ๊กตาแมสคอตของเราเนี่ยขึ้นบิลบอร์ดก็ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าการใช้เครื่องมือค่ะในการสื่อความหมายเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งแน่นอนเราต้องใช้หลายอย่างค่ะ เราใช้อย่างเดียวมันก็จะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเราก็จะมีหลายกลุ่มนะคะ เราใช้หลายอย่างนะคะ สามารถใช้รวมกันได้ อีก 2 อย่างค่ะ เครื่องมือแน่นอนสิ่งนี้การพูดนะคะ การพูดการอธิบาย บอกว่าเราต้องการอะไร บอกว่าไม่ได้ค่ะห้องเต็ม บอกว่าลูกค้าคะเชิญทางนี้ค่ะ ทางนี้มีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากพูดละเมื่อกี้เราเจอสัญญาณใช่ไหมคะ สัญญาณมือ อันนี้ก็เอาไว้ใช้สื่อสารในระยะไกลก็ได้นะคะ เช่น ไม่ได้ไปไม่ได้อย่างนี้นะคะหรือแบบโบกมือบอกเขาว่าเราอยู่ทางนี้ อย่างเงี้ยค่ะหรือใช้สัญญาณไฟจุดไฟบอกเลยแบบเป็นพลุไฟก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการให้สัญญาณเนี่ยก็จะมี3แบบเห็นไหมคะสัญญาณมือสัญญาณเสียงสัญญาณไฟสัญญาณเสียงเช่นไรเป่านกหวีดอย่างเงี้ยค่ะห้ามลงน้ำลูกค้าไม่ได้ยินปี๊ดเลยค่ะให้เขาได้ยินนะคะก็จะใช้ในระยะไกล นะคะ คราวนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องการสื่อความหมายรวมๆใช่ไหมคะถ้าเรามาเจาะเฉพาะการสื่อความหมายในการท่องเที่ยวเนี่ยแก้มก็เชื่อว่าทุกท่านตอบได้แล้วแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะความหมายมันก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะแต่แค่เราเพิ่มเข้าไปค่ะเราเพิ่มจุดมุ่งหมายว่าเราสื่อความหมายเพื่อการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆนะคะเพื่อให้บรรลุประสงค์ขอโทษค่ะเพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ทางการท่องเที่ยวที่เราต้องการนะคะเช่นการประชาสัมพันธ์นะคะอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆอยากให้ทุกคนมาที่จังหวัดของเราเยอะๆเรามีของดีอะไรบ้างนะคะเพื่อการเชิญชวนนะคะช่วงนี้มีเทศกาลนะคะกินผลไม้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชิญชวนให้เขามาเราก็จะสื่อความหมายให้เขาเข้าใจนะคะขอความร่วมมือนะคะช่วงนี้มีโรคโควิด -19 ระบาดนะคะขอความร่วมมือใส่หน้ากากนะคะหรือเพื่อการห้ามปรามนะคะจุดนี้น้ำแรงห้ามไปเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อความหมายในการท่องเที่ยวก็คือใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือหรือวิธีการต่างๆให้บรรลุจุดประสงค์ทางการท่องเที่ยวนะคะเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้แน่นอนนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจะสื่อสารหรือสื่อความหมายให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ว่าผู้ฟังเป็นใครนะคะเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กเด็กชอบอะไรคะเด็กไม่ชอบอะไรที่แบบยาวๆเด็กไม่ชอบอะไรที่เป็นตัวหนังสือเยอะๆเด็กชอบการ์ตูนเด็กชอบสีสดใส นะคะเราก็ต้องทราบนะคะแล้วเราก็ต้องรู้ค่ะว่าเราเป็นใครเราวาง position ตัวเองนะคะวางตำแหน่ง ของเราเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนนะคะหรือว่าเราจะเป็นไกด์แบบไหนนะคะเรามีจุดขายอะไรนะคะเราอยากเป็นไกด์ที่ร่าเริงนะคะหรือเราอยากเป็นไกด์มัคคุเทศก์ที่เน้นประวัติศาสตร์เน้นความรู้นะคะแล้วก็วางจุดมุ่งหมายของตัวเองนะคะแล้วเราก็จะต้องรู้ค่ะว่าเราอยากจะได้อะไรจากการสื่อความหมายที่เรากำลังจะใช้มันออกไปเนี่ยนะคะพอเรารู้ทั้งหมด3อย่างแล้วเนี่ยเราก็เลยหาวิธีหรืออุปกรณ์ที่จะเหมาะสมในการสื่อความหมายได้นะคะเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเรารู้ว่าโอเคเราเป็นนักมัคคุเทศก์วันนี้ต้องรับนักท่องเที่ยวเป็นเด็กค่ะเป็นเด็กอนุบาลทั้งหมดเลยเรารู้แล้วถ้าเกิด เด็กๆเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรซีเรียสใช่ไหมคะเราก็ต้องทำตัวเองให้สนุกสนานน่ารักนะคะรู้ละเสร็จปุ๊บจะสื่อความหมายยังไงกับน้องๆเราก็ต้องพูดเดี๋ยวเขาได้คำพูดที่มันง่ายนะคะเราอาจจะไม่ต้องใช้อะไรยากแล้วเราก็อาจจะต้องมีการตีสนิทนะคะเคยตีสนิทกับเด็กใช่ไหมคะตีสนิทกับเด็กด้วยอะไร ด้วยเกมมั่งด้วยการ์ตูนที่เขาชอบอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงว่าช่วงนี้เด็กฮิตอะไรนะคะเนี่ยค่ะก็คือเราจะสื่อสารกับเขาได้แล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็จะชอบเราแล้วเขาก็จะอยู่กับเราตลอดวันนะคะสถานที่ท่องเที่ยวของเราหรือว่าสิ่งที่เรางานที่เรากำลังจะทำอยู่มันก็จะประสบความสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ของเราแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาจะจำเรานะคะแล้วก็นึกถึงเราถ้าเขาอยากจะมาเที่ยวอีกครั้งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้เป็นความหมายรวมๆนะคะ แก้มก็คิดว่าตัวอย่างที่ดีที่สุดนะคะ ในการให้ทุกท่านเนี่ยเห็นการสื่อความหมายทางการท่องเที่ยวก็คือ หากรณีศึกษานะคะ หรือหาตัวอย่างพิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่แก้มคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็มีวิธีการสื่อสารที่ตรงกับวัตถุประสงค์นะคะ สามารถแบบรู้ได้ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ที่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูในคลิปถัดไปนะคะ แล้วมาดูกันว่า 4 ที่นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ